สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับฮานุคนเดิมเพิ่มเติมไม่มีอะไรเลยแต่น้องรักนะ แต่น้องรักนะอย่าเบอร์สอง
แต่เบอร์ล่างลง สว่าง
ได้ยินบ้างครับ อันนี้เล่นมาสามนะ อันนี้เล่นสามนะครับอันนี้เล่นสามคนนะสามคน สามคนลงหลังคาลงน้ำ โอเคเปล่า
ไปหลังคาลงไปหลังคาไปหลังคา
โอเค
ไปหลังคาลงอ่ะ
หลังคาหลังคา
ใช่ใช่
เราก็จะลงหลังคากันนะครับมาเรามีจ้ากับ มิเกล ไปฆ่าคุณนะ ครับ
ในเกมด้านบนเนี่ย
ผู้หญิ
ไปเปล่าวะ
งลงล่าง
อ๋อมีคนลง
ผู้หญิงลงล่างผู้ชายลงบน จะมี เดี๋ยวดูก่อนนะครับมีคนหรือเปล่า เดี๋ยวแตก เอา
ไปไหนวะเพื่อน
ไม่มีเลยนะไม่มีคนเลย ไปผู้หญิงโดดลงไป
ไปดีกว่า
นี่ไง อย่าขโมยอย่าขโมย คน อยู่ล่างหนึ่ง ล่างหนึ่งล่างหนึ่งจะหมัดจะมวยจะหมัดจะมวยอะไรก็มา น้องรักเก็บปืน ว้าวอย่างชอบเลย เก็บของไม่ได้นะ แตงหนึ่งแตงหนึ่ง ไปเก็บของ หัวแตก
ว่าเต็มเลยเหรอพี่
พี่เล่นโหดเปล่า เดี๋ยวมีคนไงกลัว เอาไม่ซ้ำอ่ะ เอาฟาร์มของก่อน ฟาร์มของฟาร์มของ ฟาร์มของ เก็บศพไปเลย เอามี บอลหนึ่งบอล เอ้า อุ้ยทุกคนครับ อุ้ยยิงไม่กี่นัดแตกโอ้โห กี่คิวออสเก็บบอดี้ ปตี้ครับปตี้ 4 คิว 4 คิวอะครับ4 คิว เก็บหมดตี้ ไม่ลงล่างลงไปจัดการซะเลย สี่ตัวนะ4 คิวนะ ลองพูดตามนะ4 ตัว4 คิวนะ4 คิว เพื่อนเพื่อนเพื่อน ซ้ำ โอ้ย ระวังระวังระวังมันโหดมันโหดระวังระวังโอ้ยซ้ำซ้ำ headshot ระวังอ้อมอ้อมอ้อม อ้อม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 เอออ้อมอ้อม อ้อมอ้อมไปชาร์จอ้อมอ้อมไปชาร์จ เก็บเก็บเก็บกระสุนเก็บกระสุน เออไปด้านนี้แหละน้องรัก ระวังระวัง บอกสามบอกสาม บอกสามบอกสามไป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  หลังหลังหลังน้องรักกระโดดน้องรักน้องรัก น้องรักกระโดด ไปเล่นตามใหม่นะครับ เล่นตามใหม่น้องรัก โอเค 4 คิวเก็บปตีนะครับเก็บปตี หมดเลยนะเพื่อนไอ้น้องรักกับ เพื่อนนี่ไม่ได้ สักคิวเลยนะ เดี๋ยวเรามาต่ออีกตาหนึ่งนะ ยิงได้ซะเยอะไม่แบ่ง ไป ฮะ เราก็จะได้ไม่มีคนกวนใช่ไหม อันนี้คนใหม่ใช่ไหมเนี่ยคนใหม่ใช่ไหม น้องรัก คนใหม่ใช่ป่ะน้องรัก ซื้อระเบิดให้หน่อยจะรีวิวระเบิด เราจะรีวิวระเบิด หาระเบิดไม่เจอตายเลย นะครับ ตอนแรกไม่เจอ ตอนแรกเราไม่เจอเราไม่เป็นไร ตก เอาบักของเกมนะครับ ใครเคยเป็นแบบนี้กดไลค์นะใครเคย เป็นแบบนี้กดไลค์นะครับ ใครเคยเป็นแบบนี้กดไลค์เลยนะครับ ใครเคยหลุดออกจากแบบนี้กดไลค์ครับกดไลค์ กดไลค์ครับกดไลค์ ใครเคยเป็นแบบนี้กดไลค์ครับ แตกหนึ่งครับ แตกสองครับ เอ้าน้องรักเอ้าไม่ใช่เพื่อน
เล็บแล้วไอ้ยา ลงมาเดี๋ยววันนี้ลงมา ไปแล้ว
เอ้ยระวังแตกระวังแตก สวยเต้นโชว์เต้นโชว์เต้นโชว์ เต้น acting นะไม่ได้เลย คนยิงได้สอง สองคิวอยู่เงี้ยว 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 สองคิวอยู่เงี้ยวไม่ต้องบอกก็รู้สองคิวอยู่เงี้ยว ใช่ไหม น้องรักพี่ยิงได้สองคิวแล้ว พี่เอาหัวไปละสองตัวเลย แม่ เกือบหมดหลอด แม่ ไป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  เดี๋ยวหนึ่งหนึ่ง ขึ้นหลังคาหนึ่งขึ้นหลังคาหนึ่ง ไปไหน บอกว่า หัวแตกหนึ่ง หลังเข้าตัวหนึ่ง หลังเข้าหนึ่งหลังเข้า หลังเข้าไม่ได้หนึ่งนี่หว่า สวย สวยเพื่อนสวย เฮ้ยน้องรักสอง น้องรักน้องรัก น้องรัก น้องรักน้องรักระวังน้องรัก น้องรัก น้องรักพี่ รีน้องรักแตก น้องรักเราแตก ตื้อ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  พันยาก่อน อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้เออ headshot เฮ้ยตรงไหนยังไม่ได้มองกำลังจะนั่งเลย นี่ไงอ่อนๆนี่มันก่อนมันไก่มันไก่มันไก่ อ่อนอ่อนอ่อน เอ้ยได้ค่ะได้ค่ะ เราจะไปใส่บู ใส่เบอร์ใส่เบอร์ เฮ้ยไปเลยวะ เราจะไปใส่บู เราจะไปใส่ชาร์จนะ คือ headshot คนแรก มาเลยแม่มา thank you เพื่อน thank you thank you น้องรัก โอเคเพื่อน เพื่อนระวัง ดูด้วย ระวังระวัง น้องรัก เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ใช่น้องรักปะทุ แป๊บนึง ลองก่อนซ้ำ ชวบ ไม่ โอ้ย เฮ้ยตรงไหนน้องรักพี่ไม่ได้มอง ฉันทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว มา ฉันทนไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวแล้วเริ่มอ่อนแล้วเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้ว เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วอ่อนๆให้มันก่อน ไปตอนนี้ตามมาตอนนี้ตามมานะครับคนตามมา ตามมาตามมาตามมาไปทางนู้นไปทางนู้นครับไปทางนู้น ทางนี้ครับ ระวังด้วยนะครับ ผมว่ามันมาทางนี้กันแน่ น่าจะมาทางนี้แหละ ลองดูว่าน้องรัก น้องรักตามมา นั่นไง ป้องป้อง เอาหัว เม็ด เฮ้ยน้องรักน้องรักอยากเก็บตรงเครื่อง ไปไปไป ก็บอกอยู่ นั่นไง ไปไปช่วยเพื่อนไป เฮ้ยน้องรักยิงมันอยู่เนี่ยอยู่เนี่ย หลังต้นไม้หลังต้นไม้ยิงมันหลังเข้าหลังเข้าโอ้ ซ้ำซ้ำซ้ำน้องรักซ้ำน้องรักซ้ำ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 มันก่อน เก็บยาเก็บยาเก็บยา เก็บยาวางวางวาง ไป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  วิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปแอบ ไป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  ไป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  ขึ้นขึ้นขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นบนไม่ได้กว่ามันอยู่ล่าง บนบนบนไปเบิดเบิด ชัดเลย โอ้โหช่วยเพื่อนนะมันช่วยเพื่อนไม่เป็นไรตอนนี้ เอ้ยมาผิดทางไปทางนู้นไปทางนู้น ทางนี้ ไปคนละสองครับไปคนละสองคน ไปมาทางนี้คนหนึ่งแล้วไปทางนู้นอีกคนหนึ่ง ไปคนละทางครับเราจะดัก ไปจุก เอ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอ้ยอย่าออกอย่าออกจะตาย เพื่อนเพื่อนมียาไหมเอ้ยไม่เป็นไร ไม่น่ามาเลย น่าจะไปทางอื่นนะเนี่ย เพื่อนระวัง
เปลี่ยนชุดด้วยจ้า จับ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 
เดี๋ยวเราจะไปเล่นอีกสักตาหนึ่งนะ ไป เดี๋ยวจะเล่นอีกตาหนึ่งนะเดี๋ยวจะเล่นอีกตาหนึ่งนะยังไม่ได้รีวิวระเบิดเลย บอกให้ซื้อระเบิดด้วยมันไม่มีใครซื้อเลยสักคน มารีวิว ฮะ เดี๋ยวจะรีวิวระเบิดลืม เดี๋ยว ให้น้องรักกัน ให้น้องรักให้น้องรัก
จอมจะลงหรือ
ไปเล่นเปล่าไปเล่นด้วยกันเปล่า ชื่ออะไร บอกหมดตี้เลยครับคราวนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย